สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ช่องวุธกาฬสินธุ์นะครับ เช่นเคย เก่าเนาะนะครับบรรยากาศ ครึ้มเนาะพี่น้องครับ บ้าน พี่ปุเนาะนะครับ พา ชมบรรยากาศนะครับว่า มาทำอะไรเนาะนะครับ วันนี้ ใครอยู่บ่เนาะครับ บรรยากาศหลังบ้านครับ ผู้อาบน้ำอยู่เนาะวันนี้จะไป ไหนกันเนาะครับ ฝากติดตาม รับชมน้ำนะครับไม่ ผู้ใดอีกเนี่ย <laughs> ผู้ใดเนาะครับ ตัดผมไว้ตัวนี้ อาจารย์ยังต๊อกนะครับ <laughs> หาเนี่ยครับอาจารย์
คอ
บอกคอนะครับ
บอก
ในอาหารป่าบ่
ให้ไปแล้ว
ให้แล้วนะครับ ป่าครับเนี่ย ลูกปลาครับ
นี่
ลูกปลานิล ไปไหนครับอาจารย์วันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้เราจะไปตกเบ็ดกัน
วันนี้ว่าเดนมานั่น ถ่ายคลิปเลยเนาะนะครับ ไปตกเบ็ด ตกปลาเนาะ ตกเบ็ดหรือตกปลา
น้ำกันน่ะล่ะ
คือกันนะ
ตามยังบ่ฮู้เรื่อง
<laughs> อันว่าที่มานั่น เบิ่งอัน ดอกลิ้นฟ้าแม่อาจารย์มีบ่เนาะครับเดี๋ยวผมย่างไปเบิ่ง
ไปเบิ่งติล่ะ
เนาะ
เบิ่งมันมีบ่ล่ะ
บ่เอาไปก้อยไหมครับมื้อนั้นก้อยแซ่บเนาะ
แต่เดี๋ยวบ่ได้กินน้ำ
<laughs> เอาอันนี้อยู่ในคลิปแหม บ่ได้กินบ่ครับ เบิ่งซื่อๆเนาะ เบิ่งแต่แบบบ่ทันละซิมนะครับ โอ้มีจักดอกเนาะครับมื้อนี้ นี่อาจารย์ยังต๊อกปลูกไว้เนาะ อยู่หลังบ้านพี่ปุนะครับ พี่ดินนะครับ อาจารย์ยังต๊อกปลูกไว้กี่ปีแล้วครับ โอ้ มีอยู่ตัวนี้
เก็บเอา
ปาด กี่ดอกครับหนึ่ง อนุญาตนะครับ อันมื้อนั้นไปก้อยนะครับ ว่าต้มแล้วมันก็บ่ขมครับเนาะอาจารย์
บ่ค่อยขม
แต่ว่าถ้าบ่ต้มนี่ขมนะ กินดิบได้ป่ะ
ได้
ได้เนาะ
แต่คนมัก
ก็นะครับพี่น้อง มันนี้ ยังบ่หลายดอกเนาะนะครับ 4 ดอก 5 ดอกนะครับ ลิ้นฟ้าป่าเนาะอาจารย์
วัน ป่า เข้าอัน
เหยียบนะ
ป่าธรรมชาติ
อันนี้ก็ทำนี่ก็ก้อยได้แล้วครับ ทำพวกก้อยก็ลวก กินกับ ปนกับแจ่วเนาะนะครับ ปลูกไว้จักปีแล้วครับอาจารย์
หลายปีแล้ว 4-5 ปี
ปลูกเองเลยนะครับโอ้ ก็ได้แล้วครับ ก็ได้ก้อยครับ ลิ้นฟ้าป่าเนาะ
ป่าธรรมชาติ
ธรรมชาติเลือปลูก
ธรรมชาติ ของ บ้านเฮาตะกี้มันบ่มีอันบักกิน ป่าพันธุ์คือผู้มื้อนี้
เพิ่นปลูกขายด้วย
บ่ปลูกไว้กินซื่อ
ไม่ อยู่สวน ไม่ที่เพิ่นขายไหมปลูกขายด้วยใช่ไหม
งานเพราะมันเป็น บักกินไม้เกษตรเขาเอิ้น
เป็นสวนเคลื่อนสวนอย่างเนาะ
เออ พอพันธุ์มาพอพันธุ์ทางเกษตร
คล้ายๆอัน ผลไม้เนาะ ปลูกขายคือผลไม้เนาะ มันเป็นผักหรือผลไม้ครับลิ้นฟ้านี่ ผักนะ
มันก็เป็นผลไม้นั่นแหละแต่ว่ามัน
เป็นผักนะ
เป็นผักกินกับ ลาบกับก้อย กับป่น
นี่แหละครับก้อยหนึ่งครับ ก้อยหนึ่ง โอ้ย นี่ นะลิ้นฟ้าป่า อาจารย์ยังต๊อก ปลูกกับมือเลยนะครับ <laughs>
นี่ เบิ่งแถวกำลัง
เดี๋ยวเอาไปกันครับ นี่ ก็ได้ก้อยได้ลวกครับ นี่ยังครับอาจารย์
อันนี้ต้นกะเพราต้นนี้ก้า
เพราปลา
อันนี้ เราเบิ่งว่าต้นหยังเนี่ย
กระถิน
คล้ายๆหมากกระถินแต่ว่า มันใบคือกันแต่ว่ามันเป็นหมากกระถินใหญ่
บ่
อยู่แถวภาคใต้
สตอ
แม่น ภาคใต้
มันอยู่ภาคอีสานเกิดอยู่
บ่เกิดอะไรเด้มันเกิดอะไรนี่
ได้
ต้น
ได้ทุก พื้นที่นะ
แม่น
ทุกภาค
ได้ปลูกได้ทุกพื้นที่
อันนี้กะเพราป่านะครับ
บ่กะเพราบ้านที่ปลูกเอง
กะเพราบ้าน
โอ้ยมาบักจังไห้เอ้ยมาขวด โอ้ มันจัง
บรรยากาศนะครับ ครึ้มอีกแล้วครับมื้อนี้พี่น้อง วันนี้จะไปเตรียมไปตกปลานะครับ ตกเบ็ดกับอาจารย์ยังต๊อกพี่ปุนะครับ พี่ก้องก็ไปภารกิจเนาะ ไปรับปริญญาไปดูยายด้วยนะครับ ยายเพิ่นบ่ค่อยสบายนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนำเนาะนะครับพี่น้อง บรรยากาศครึ้มคือเก่าครับ แดดน่าจะออกบ่ครับอาจารย์
บ่แน่ใจ น่าจะครึ้มวัน
ดูก่อนนะ ก็เมี่ยน ต้นหน่อไม้เนาะ หน่อไม้หยังครับ อาจารย์ปลูกเองเนาะ
เป็นหน่อไม้พันธุ์
หน่อไม้พันธุ์นะครับ
เอามา
โอ้ หน่อบักใหญ่ครับ เกิดทุกฤดูกาลเนาะ
ว่าแต่ว่าฝนหน้า ว่าแต่ยาม ว่าสิหน้าแล้งหรือหน้าฝน
หน้าแล้ง หน้าฝน หน้าหนาว เกิดเบิดนะครับ
แม่น คือว่าแต่
นี่ก็ปลูกไว้นานแล้วนะครับ ตะไคร้ หอมสะกับบักม่วง ข่ากับ เอ้ย ข่า ผักขา อากาศพอเพียงเนาะนะครับ นี่ หมากแดงๆ หมากแดงๆ นี่ครับอาจารย์
ปลา
เนี่ย หมากแดงๆ หน่วยดิบมันจะเขียวๆ นะครับ สุกแล้วที่เป็นแดงๆ
เป็นปลาใหม่ เป็นปลาใหม่ ปลากิน นกกิน เวลาสุก
บรรยากาศนะครับ นี่ก็ปลูกไว้โดนแล้วเนาะนะครับ ตะไคร้ ข่า เอ้ย อันนี้ผักขาชะอมนะครับ ก็พอดีแล้วครับ หน่อไม้แล้วก็มาแกงใส่ผักขาเนาะ
ผักมัน
มีครบ แล้วต้มปลาก็ต้ม
ตะไคร้ก็เป็น
ก้อยปลา ต้มปลาเนาะนะครับ
ตะไคร้ก็เป็นปลา
บรรยากาศคือเก่าเนาะ
แม่น
มากินก้อยปลาย่างปลาริมสระเนาะนะครับ แกงหน่อไม้ โอ้ บรรยากาศ โอ้ นี่คักจ้ะ โอ้
กอกน้ำ
โอ้บักกอกนี่
สายพันธุ์เตี้ย
นึกว่า <coughs> ยังก่อน <coughs> ขมๆไหม
หมดแล้ว
<coughs>
กอกน้ำมันสิขม
บ่นึกว่าต้นอันนั้นนะ
ต้นไหน
ขมๆนะ
ต้นอันไหนขมๆเนี่ย
กินกับก้อยลาบไหม
เป็นฟ้านั่น
บ่แม่น
อิหยัง
อิหยังว่าเขาเอิ้น
กีฬาไงกีฬาพันธุ์
กินกับก้อยลาบนะครับกินดอกเอาดอกมันนะ
มันเป็นหน่วยกีฬาไง
อิหยังวะ กระเดา คล้ายๆต้นกระเดา
บ่แม่น ต้นกระเดา
บักม่วง ทับทิมก็มีนะครับ พันธุ์น้อยบ่
บ่มัน
อุ้ย
มันบ่ได้อันนั้น
<laughs>
มันบ่ได้
พวกแรกมัน
หน่วยใหญ่มัน
ขออภัยด้วยนะครับ <laughs>
ก็มี ขนุน
บรรยากาศนะครับ
อันนี้เขาเอิ้นม่วงแอปเปิ้ล
นี่ก็ ช่วยกันปลูกไปหลายปีแล้วนะครับ
มะม่วงแอปเปิ้ล อันนี้ มะม่วงน้ำดอกไม้
บรรยากาศเนาะนะครับ นี่ครับ ยังไม่เกิดหน่วยเนาะนะครับ
มันเป็นไปแล้ว มันเบิดสุดแล้ว
อ๋อ
อันนี้เราข้าวน้ำหอม
รอ
อันนี้ก็
รอก่อนนะครับ
อันนี้ก็ต้นกินได้นี่ ไอ้มัก
<laughs>
แต่ว่าแถวไต่อยู่หลาย
ต้น ยาง
ฮะ
ต้นยาง
บ้า
บ่เห็นโอ้
ต้นกระท่อม
<laughs> ปลูกได้เนาะ
ปลูกได้ ปลูกไว้เบิ่งซื่อ
ปลูกไว้เบิ่งนะครับ
ปลูกไว้เป็นยา ยา
ต้มไตปลา
โอ้ย
บ่เห็น
บ้านนี้
ต้มไตไก่
ขมเลยหันรส
บ่ ต้มไตไก่นี่อิหยังครับ ใส่ต้มไก่ไหม
จ้า
บ่
เออ
<laughs> คนละอันเนาะ เอาใส่ได้เนาะนะครับ บ่เป็นหยังเนาะ
แล้วแต่คนมัก
บ่ ให้มันแซ่บบ่ครับ เนาะ
มีรสชาติแตกต่างกัน
แล้วก็ฝากไว้อันนี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ไปชมบรรยากาศหลังบ้านนี้ปุ๊บพี่ดินนะครับ สระน้ำเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ มีหน่อไม้ มีแนวกินนะครับ พอเพียงเนาะนะครับ เลี้ยงปลา ก้อยปลา ต้มปลาก็ มาได้ไหม ไม่ได้เนาะ
ไปละสิมา
ไม่ขายเนาะขายไหม
ไหนบ่อันนี้เลี้ยง
เพิ่นอยากกินปลา
เลี้ยงไว้กิน
บ่
อยากไปไสมาบ่มี เอา เจ็ด เจ็ดสี่ยังมาเยี่ยม
ก็ก้อยก็ก้อยก็ได้เนาะ
จะมีปลา เอิ้นปลาเทโพก็มีปลาบึกก็มี ปลาคอก็มีปลาหน้าปลาดุกปลาคอปลา
เดี๋ยว
หมอปลาเข็งเฮา
เจอกันเนาะว่าเราจะไปตกปลาได้ปลาไหมเนาะนะครับ วันนี้ให้อาจารย์ฝากนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับฝากติดตามช่องวุธกาฬสินธุ์ครับ
ครับ
เพราะว่าบ่นานเฮาก็สิ
แต่ตูนิโอ
ไป
ใช่ครับ
ตกปลากัน
<laughs> นึกว่าจะไปใช่
เอาไปแล้วภารกิจ
โอเคเนาะนะครับ บรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องทางบ้านพี่ปูพี่ดินนะครับ ขอบคุณครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ครับ